รีวิวสีน้ำตัวใหม่จากแบรนด์ Staedtler จริงๆ ตัวนี้ก็ออกมานานแล้วนะคะ แต่อักษราเราเพิ่งเอามาวางขาย ก็จะมี 12 สีน้ำ แล้วก็จะมี 24 สีที่เป็นตัวใหญ่สุดของเขาค่ะ ตัวกล่องคือบอกเลยว่าดูสวยหรูดูแพงมากๆ ราคาถึงจะสูงหน่อย แต่คุณภาพสีจะดีหรือเปล่ามาดูคลิปนี้ได้เลย packaging น้องก็จะสไลด์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะหลอดสีก็คือ
ตัว ตัว
High Luxury มากๆ สีค่อนข้างมีความเป็นธรรมชาติขั้นสูงเลยค่ะ ยิ่งตัวกล่องสีขาวคือสบายตามากๆเลย ตัวสีคือสี pigment ดีมากๆนะคะทุกคน ยิ่งโดนน้ำยิ่งสวยมากค่ะรุ่นนี้ 24 สีนี่คือเป็นรุ่น The Best ที่ควรให้ตามเลยค่ะ แต่พี่นิกจะไม่ได้แค่swatch สีให้ดูนะคะ วันนี้จะมาระบายสีให้ดูด้วยเลยค่ะ Inspiration วันนี้ก็อยากจะวาดอะไรที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติ อยากวาดต้นไม้แล้วก็จะมีทุ่งหญ้าทุ่งนา สีคือโดนน้ำแล้วยิ่งสวยมากค่ะทุกคน มีความสดใสแต่ก็ไม่ได้เกินจริงนะคะ
โดนน้ำแล้วฟุ้งกระจายกำลังดีเลยจ้า
ใครที่เก่งด้านสีน้ำอยู่แล้วลองมาใช้ดูที่คิดว่าน่าจะชอบค่ะตัวนี้ ยิ่งได้ 24 สีไปด้วยนะคะ สีบอกเลยว่าหลายเฉดให้เลือกเยอะมากๆ สามารถ mix ผสมเองได้เลย และนี่ก็คือผลงานจาก 24 สี Staedtler ใครอยากได้สีน้ำตัวเก่งแบบนี้ตามได้เลยนะคะ ห้ามพลาดเลยล่ะปังจริงๆแก
มัน